สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ Luan มาออกกำลังกายเช่นเดิมจ้าทุกคนจ้า บรรยากาศวันนี้หญ้าไม่มีน้ำแข็งเกาะเลยนะจ้าทุกคน อากาศวันนี้สูงสุดก็ 9 องศา ต่ำสุดก็ 2 องศานะจ้า จ้าทุกคนจ้า บรรยากาศแดดดีจ้าวันนี้ทุกคน Luan ก็เช่นเดิมจ้า มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันจ้าทุกคนจ้า มาจ้ะ เดี๋ยว Luan จะพาทุกคนไปเดินออกกำลังกายด้วยกันนะจ้า จ้ะทุกคน บรรยากาศหญ้าก็เขียวขจีดีนะจ๊ะทุกคน ทุกคนจ๋า ข้างบนฟ้าก็มีเครื่องบินจ้ะทุกคนจ๋า ก็มีเครื่องบินหลายสายนะจ๊ะ ที่บินผ่านสวนสาธารณะแห่งนี้นะจ๊ะทุกคน ก็เหมือนลำนี้นะจ๊ะ แต่เขาก็ลำนี้รู้สึกจะสูงหน่อยจ้ะ ทุกคน ฝั่งนี้ก็มีเครื่องบินนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยว Luan จะซูมให้ทุกคนได้ดูจ้ะ นั่นจ้ะทุกคน เครื่องบินสองลำนะจ๊ะ ที่เป็นเส้นขาวๆนั่นนะจ๊ะ สองลำแต่เขา เหมือนเขาสวนทางกันนะจ๊ะทุกคนจ๋า แต่เขาอยู่คนละ ลำดับนะจ๊ะ ซูมได้แค่นี้นะจ๊ะ ทางด้านนู้นก็ มีเครื่องบินอีกจ้ะทุกคนที่เป็นสายขาวๆนั่นแหละจ้ะ เป็นเส้นทางขาวๆนะจ๊ะทุกคนนะ Luan ซูมให้ทุกคนได้ชมเนาะ ก็ ไกลมากนะจ๊ะอันนั้นอีกลำหนึ่ง แล้วก็อีกลำหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะอีกลำหนึ่งอยู่ฝั่งนี้จ้ะ ทุกคนจ้าบรรยากาศ บนท้องฟ้าอีกนะจ๊ะทุกคนขาวๆนั้นก็เป็นเครื่องบินอีกจ้ะทุกคนจ้า เครื่องบินบินผ่านที่สวนสาธารณะแห่งนี้บ่อยมากเลยจ้ะทุกคน จ้ะทุกคนมันสูงอีกแล้วนะจ๊ะ จ้ะว้าวสวย ถ้าเราได้สัมผัสด้วยตัวเองนี่จะสวยมากเลยจ้ะทุกคนจ้า ต้นไม้ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้จ้ะทุกคน ไม่ตายนะจ๊ะทุกคนจ้าแต่ใบเขาร่วงหมดจ้ะ เขาเพราะเป็นช่วงฤดูกาลของเขานะจ๊ะ